ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายจิรานุวัฒน์ทองมูล ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อพระพักตร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต่อหน้าคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณาจารย์ ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูน และจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพ และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี ข้าพระพุทธเจ้า จะประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพนับถือ ครูบาอาจารย์ และใช้วิชาความรู้ในทางที่ชอบ ด้วยยุติธรรม ข้าพระพุทธเจ้า จะมุ่งถึงผลประโยชน์ส่วนรวม ของประเทศชาติ ยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ และสิทธิแห่งปริญญา โดยเคร่งครัด ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม